สวัสดีครับชาว ILove Openworlds นะครับผม วันนี้นะครับเรายังอยู่กันในเกม farcry 6 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับจะเอาพิกัดนะครับ ปืน LMG ที่ยิงรัวที่สุดนะครับ ยิงรัวและเร็วที่สุดในเกมนะครับ มาฝากกัน 2 กระบอกนะครับ กระบอกแรกนะครับ เป็นLMG ทองนะครับผม นะครับเดี๋ยวแจ้งพิกัดไปเอาได้เลย อีกกระบอกหนึ่งครับเป็น LMG ขาว นะครับ ซึ่งสามารถ mod ได้แรงๆเหมือนกันเลยนะครับ เรียกได้ว่า ขาบูขาลุยนะครับ ต้องถูกใจแน่นอนนะครับ กับปืน LMG ที่ยิงรัวๆแบบนี้นะครับผมอ่ะว่ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมเริ่มที่กระบอกแรกนะครับ ให้ไปที่พิกัดตามที่ผม mark มาเลยนะ นี่ครับจะอยู่ตรงที่พิกัดบอกไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ ไปเอาได้เลยครับ ไม่มีอะไร นะครับ เปิดมาครับ คุณจะได้ อิมแพ็กต์ไดรเวอร์ นะครับผม เป็น LMG 3 ดาว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถเท่ากัน นะครับ อิมแพ็กต์ไดรเวอร์ นะครับผม นี่นะครับ จะมี mod ส่วนเสริม 2 ช่องนะครับ แล้วก็ mod ธรรมดา 2 ช่องนะครับ มีกระสุนเจาะเกราะนะครับ มี เล็งนะครับ คูณ 3 นะครับ มี ยิงแล้วยิงไวนะครับ กับกระซวกไส้ก็คือยิงตัวนะครับผม ก็เรียกได้ว่า พอใช้ได้ครับสำหรับ mod ที่ติดมานะครับ ส่วนอีกกระบอกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปเอากันนะครับ ตรงนี้นะครับมันเป็น quest เพชรนะครับผม นี่นะครับมันจะมีขั้นตอนเอายากนิดหนึ่งเพราะมันเป็น quest หาสมบัติ นะครับ แต่ว่าถ้าได้มารับรองว่า คุ้มแน่นอนนะครับผม และสามารถ mod และแต่งได้นะครับเผลอๆนะครับ แรงกว่าเจ้าปืนทองกระบอกสักครู่อีกนะครับ แล้วแต่แต่ละคนจะ mod ยังไงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ พอมาถึงนะครับผมมันจะเป็นโกดังนะ เราก็ นะครับ รับ quest นะครับ เข้าประตูไปอ่านนิดนึงนะครับ จริงๆมันมีเรื่องราวด้วยนะครับ แต่ผมอยากให้อ่านเองนะครับ มันจะประทับใจมากกว่าผมนั่งเล่านะ เพราะฉะนั้นผมบอกแค่วิธีไปเอาของแล้วกัน
Coño.
นะส่วนในเรื่อง
Of all the birthdays for the soldados to fuck up.
เนี่ยก็ไปนั่งอ่าน เอานะครับ อ่ะพอเข้าประตูมาแล้วนะ ครับ
Wonder what her parents had actually planned in the First place.
เราก็จะเห็นว่าตรงกลางนะครับ มันจะมีแท่นสีปุ่มสีแดงๆ4ปุ่ม นะครับ ก็ปล่อยผ่านไปครับให้ออกขวานะครับ มันจะเจอ ทางที่เป็นไฟช็อตนะครับ เราก็กระโดดข้ามไปนะครับ กระโดดข้ามกล่อง นะครับ มันจะมีกล่องอยู่กระโดดตึงๆไปนะครับ ค่อยๆไป นะครับ เสร็จแล้วปิดสวิตช์นะครับ ไฟจะดับ นะครับ แล้วเราเข้าไปในห้องที่มันมีลูกกรง เราก็จะเจอคัทเอาท์นะครับ สับมันลงครับผม จากนั้นนะครับออกมานะครับ แล้วก็ขึ้นบันไดไปครับ จะเจอประตูนะครับ ซึ่งมันจะล็อกจากด้านในนะครับ
Locks from the inside.
ไปไม่ได้ นะ ให้เราลงมาใหม่ นะครับ แล้วก็ออกไปทางซ้ายนะครับ จะเจอลูกกรงนะครับ ที่มีบันไดอยู่ข้างในครับ เราก็เดินมาอีกนิดหน่อย นะครับ มันจะมีช่องที่ไปได้นะครับผม แล้วก็มันจะมีไอ้ตรงเหลืองๆเนี่ยครับ กระโดดขึ้นมาครับ นี่บนลังนะครับ แล้วก็ไปตามช่องเลยครับ แล้วก็ฟัน ขอโทษครับ ฟันแผ่นไม้นะครับ พอแตกแล้วก็มุดเข้าไป แล้วจะเจอคัทเอาท์อีกหนึ่งอันนะครับ ตรงนี้ นะ คุณก็ สับมันลงมานะครับ จากนั้นนะครับก็ขึ้นบันไดไปครับ นะครับ ขึ้นบันไดไปออกไปนะครับ กระโดดขึ้นไอ้นี่ไปนะครับ แล้วก็ตรงไป นะครับ มันจะมีพังพรโผล่ขึ้นมานะครับ
Coño. Just stay cool.
ก็ยิงมันนะครับฆ่ามันซะ นะครับ พอฆ่าพังพรได้นะครับ คุณก็ทำการนะครับโยกคัทเอาท์ในห้องนี้นะครับ พอโยกคัทเอาท์เสร็จปุ๊บคุณก็เดินตามทางไปเรื่อยๆครับ นะฮะ แล้วก็กระโดดลงไปตรงสังกะสีนะครับ แล้วมันจะมีรูนะครับ มีรูเล็กๆ เนี่ยครับ แล้วก็ยิง กุญแจที่มันล็อกห้องไว้นะครับ แล้วก็กลับไป นะครับ ห้องเดิมที่เราเข้าไม่ได้เมื่อกี้นะครับ เราจะเข้าได้แล้วเพราะว่ากุญแจมันโดนเราทำลายไปแล้ว กลับขึ้นไปครับ ครับตรงไปเรื่อยๆครับ จะเจอคัทเอาท์สุดทางเลยครับ แล้วกดลงมานะครับ จากนั้นกลับลงมากลางห้องนะครับผม เดินลงไป นี่ครับ สีเขียว4ปุ่มกดเลย นะครับ นี่ครับผม ก็จะเป็นประกายวิบวับเลยนะครับ แล้วก็ประตูจะเปิดออกนะครับ ก็เข้าไปครับผม
Not a bad haul.
นะครับ อันนี้เราจะได้สัตว์
Always good to have the people on our side.
ขี่ด้วยนะครับผม เป็นม้าสุดเท่นะครับ เป็นสัตว์ขี่ได้ม้า นอกจากได้ม้าแล้วได้ปืนด้วยนะครับ นี่ครับ MG42 นะครับผม ซึ่ง MG42 กระบอกนี้ครับมันก็คือ ปืนทองที่เราแนะนำไปตอนต้นเกมนะครับอ่ะกดเปิดก่อนปึ้งนะครับปลดปล่อยไม้เป็นอิสระนี่ นะครับ ทีนี้เรามาดู MG42 กันนะครับผม เจ้า MG42 กระบอกนี้นะครับเป็นLight Machine Gun นะครับหรือ LMG นะครับผม มี mod ส่วนเสริมนะครับ3ช่องนะครับแล้วก็มี mod ธรรมดา3ช่องให้ปรับแต่งกันให้ได้ตามสบายใจเลยครับใครอยากแบบได้แบบไหนแบบอะไรปรับเลยนะครับผม อัตรายิงของ MG42 นะครับดูทางมุมขวานะครับ ขวาล่างนะครับ 1,176 นะครับโอ้โหเร็วมากนะครับซึ่งมันรัวที่สุดถ้าเทียบกับ LMG อื่นๆนะครับคุณไปได้ดูกระทั่งปืนกระบอกอื่นด้วยนะครับ ซึ่งมีอัตราความเร็วเนี่ยจะเห็นว่าแตะพันเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับถือว่าแหลมมากๆเพราะว่าแมกกาซีน100แต่ผมบอกว่าเวลาเอาไปใช้จริงเนี่ยแป๊บเดียวมันก็หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้น mod เพิ่มกระสุนก็ดีนะอันนี้เป็นแนวทางเฉยๆนะครับผม อันนี้ก็ เรียกว่า เอาปืนแรงๆเร็วๆสายบู๊ชอบใจนะครับผมจัดไปเลยนะครับผมแต่ถ้าชอบยังไงรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ผมลาไปแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ